มา เอออะไรกลัวความสูงแต่อยากถ่ายสวยมา <laughs> เรามาถึงแล้ว
อาขาวเลยนะเนี่ย เสียว
สวยมาก สวัสดีครับ พบกับพวกเรารายการป๊าม๊าพาลุย วันนี้เราอยู่กันที่
ผาเดียวดาย
อ่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงเช้า เราจะไปดูที่ผากัน ไปลุยกัน
Go
เฮ้ย
ไปทุกคน
มรดกโลกเลยแม่
โอ้จริงเหรอพ่อโอ้สุดยอดเลย
นี่นะครับทางเข้า
โอ้ธรรมชาติมากพ่อ
ไป โอ้ แม่ทางเดิน ระวังขั้นนะ มันเป็นขั้นยุบลงมาเรื่อยๆ
แต่ทางดี เพราะว่าเขาทำทางไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว
เป็นทางไม้ด้วย ถ้าหมอกเยอะๆนี่คงแบบเดินในหมอกเลยอะ
ใช่
เสียดายสงสัยต้องอยู่พรุ่งนี้อีกวันมั้งเนี่ย
<laughs>
ทางสวยมาก อ๋อแม่เหมือนในเกมเลยอะ
เนาะ เกมใหญ่วะ
สะพานมันคดไปเลี้ยวมา
ระบบนิเวศผาเดียวดายโอ้แต่เสียงลมทุกคนได้ยินไหม
อ๋อระบบนิเวศ นี่ไงจะถึงหน้าผาแล้วแม่ ข้างๆเราน่าจะเป็นหน้าผาแล้วล่ะลม
เฟิร์นตีนตุ๊กแก โอ้พ่อ เสียงลม
ไหนเห็นไหมเห็นผาไหม
สวย เห็นเห็นสวยมากมันจะเป็นขาวๆ ถ้ามองจากตรงนี้มันจะเหมือนขาวๆเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ อาจจะกระทบกับแสงแดดด้วย
ไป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 แม่ใกล้ถึงยัง
ใกล้แล้วเจอแล้วเจอแล้วสวยมาก
เสียงลมเป็นไง
โอ้ทุกคนได้ยินเสียงลมไหมเอาจริงคือเสียงลมแบบน่ากลัวนะ <laughs> ไม่ใช่คนพื้นที่ได้ยินแค่นี้ก็กลัวแล้วอ่ะ
ไป ยิ่งสูงยิ่งหนาวไง ถึงแล้ว
ถึงแล้วทุกคนสวยไหม แล้วก็
ทุกคนเส้นเหลืองนี่คือห้ามออกเกินนะ
ใช่ห้ามออกนะ
ไปแม่ไป อืมคนกลัวความสูงเป็นไง
<laughs>
ได้ไหม
ไม่ได้อะ
เดี๋ยวพ่อไปดู
พ่ออย่าไปไกล
อืมเรามาถึงแล้ว
อาขาวเลยนะเนี่ย เสียว
สวยมากอ่ะดูข้างหลังดิ
เออไม่กล้ามอง
เหมือนไม่ใช่ประเทศไทยไหม ไป
ทุกคนนี่เป็นจุดเช็คอินเลยนะ ตรงนี้เลยต้องมาต้องถ่ายรูป วันนี้หมอกจะยังไม่เยอะนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างโปร่งเนาะ ถ้าใครโชคดีมาวันที่มีหมอกก็ช่วยแชร์ประสบการณ์ด้วยนะ นี่เลย
นี่สวยมาก อืม เป็นไงแม่
สวยทุกคน สวยมาก
เนี่ยเหมือนไม่ใช่เมืองไทยเลยดูดิ อืม
แล้วก็อากาศเย็น
ใช่ ไป เราลุยต่อ
โอ้พ่อเน็ตไม่มี
เน็ตไม่มีไปเน็ตไม่มีหาข้อมูลไม่ได้ <laughs>
<laughs> จะไปอีกจุดหนึ่งทุกคน
ใช่
แต่เราต้อง save ความปลอดภัยไว้ด้วยนะ
ใช่ เจอแล้ว
โอ้ยพ่อ
ไหวไหม ไหวไหม
ได้ก็ได้ได้ได้ ทุกคน
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
แล้วก็ห้ามเกินเส้นเหลืองทุกคนจะมีเส้นเหลืองแต่ว่าโอ้ยพ่อ
ใช่ เอาเกินเส้นเหลือง
ห้ามมองอะไรเลยแล้วทำยังไงต่อ
<laughs> ไม่ไหวถอยออกมา
หันไปทางไหน
หันมาทางพ่อ
หันหันไปทางว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
ระวัง
โอ้ยคือมันกว้างแหละทุกคนตรงนี้มันกว้างมากกว้างประมาณนี้แต่ว่าโอ้ยมองข้างล่างไม่ได้เลยอ่ะ
นั่งขัดสมาธิหันหน้ามา
โอ้ย
อ่านั่นแหละสวย
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมองเดี๋ยวเดี๋ยวมองบนมองบนมองบน
เออเป็นไงแม่ความรู้สึก
อ๋ออ๋อหวานเสียว โอ้ยกลัวความสูงอ่ะ
อ่าบาบามากันกลับมาเร็วเดี๋ยวพ่อไปถ่าย
อะไรนะ ในรูปสวยยัง
เดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยถ่าย เป็นไงถ่ายรูปเสร็จแล้ว <laughs> มาไม่ต้องขาแข็งเร็ว
กลับยังไง กลับยังไง
ค่อยๆกันถ่ายตูดกลับมา เอออะไรกลัวความสูงแต่อยากถ่ายสวยมา <laughs> อันนี้คืออีกหนึ่งจุดนะที่ไม่มาไม่ได้เลย
ทุกคน มาถ่ายแทนก็
แล้วก็เหมือนเดิมจะมีเส้นเหลืองตรงนี้ห้ามเกิน
เสียวขาสั่น โอ้ย
โหสวยอ่ะแล้วก็มองเห็นด้านนู้นด้วย นี่
แต่มันจะมีเส้นเหลืองนะทุกคน
หนูถ่ายรูปให้พี่หน่อยสิหนู เมื่อกี้เราเจอจุดที่ถ่ายรูปแล้ว
ใช่ทุกคนเออเป็นจุดที่สามารถถ่ายได้นะ ไม่ใช่ถ่ายไม่ได้ แต่ว่าเออเขาจะมีที่กั้นไว้ให้อ่ะเป็นกั้นเหลืองๆเหมือนเดิม เราอย่าออกนอกนั้น
ใช
โดยเด็ดขาดแล้วก็เวลาถ่ายเนี่ย
่
เนื่องด้วยมันเป็นหน้าผาสูง ทุกคนต้องระมัดระวัง
ใช่ save ตัวเองไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าตกไปนี่ตุ๋ยแน่นอน ไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่มาช่วยเพราะสูงมาก
อืม ใช่
<laughs> ไปคนกลัวความสูงไปต่ออีกผาหนึ่ง
ไปไม่ไหวแล้วขาอ่อนหมดแล้วขาอ่อนไม่มีแรงแล้ว
ลุย ลุยลุยลุย
เออเอาพ่ออัดทำไมเนี่ยโอ้ยถ่ายรูปไปก็เครียดไป แต่ก็อยากได้รูปสวยๆไอ้คนถ่ายก็กลัวความสูง อีนางแบบก็กลัวความสูง เป็นทั้งคนถ่ายเป็นทั้งนางแบบก็กลัวความสูงทั้งสองอย่าง
ไปไปไปเดี๋ยวพาไปอีกผาหนึ่ง ไปถึงทางออกแล้วมาม่า
เราจะไปต่อที่ผาตรอมใจ
อันนี้เดียวดาย อันนั้นตอมใจไป
ไปดูกัน
ลุย ถึงแล้วผาอะไรนะ
ใช่ผาตรอมใจ
ไป
เราไปดูกัน
อุ้ยหน้าทางเขาน่ารัก รูปทหารกับเขา ดูดิ ดูดิ นี่ อุ้ยน่ารักอ่ะ เขตทหารยินดีต้อนรับ
สวยมากเลยอ่ะ ทีเนี้ยจะหวาดเสียวน้อยกว่าเมื่อกี้นะทุกคนมันมีที่กั้นสูงสุดภาคกลางพ่อ
อื
สูงสุดภาคกลาง
ม ถึงแล้ว
ทุกคนจะบอกว่าตรงลานจอดรถเดินเข้ามาไม่ไกล อันนี้ง่ายสะดวกสำหรับคนที่แบบว่า
ขี้เกียจ
ชิลๆเออ ก็อย่าพูดเกินไปอะไรเงี้ยเหมาะสำหรับแบบม้า ก็คือเดินแป๊บเดียวถึงเลย ไม่กี่ก้าว
อืมไปลองดูวิว
กันทุกคนจะถ่ายรูปแบบจุดเช็คอิน
ห้ามขึ้นเกินแปดคน ถึงแปดยัง
ไม่ถึงไม่ถึงมีสามคนเขาห้ามขึ้นเกินแปดคนนะ
อ่า
มาก ถามว่าหวาดเสียวไหมก็หวาดเสียวอยู่ดี
อ่าตอมใจ
แต่มันมีที่กั้นไง
ถึงแล้วนี่
อืมก็สูงอยู่ดีนะพ่อเนาะแต่ว่ามันมีที่กั้นไงจะต่างจากตรงนั้นจะไม่มีที่กั้นมีเส้นเหลืองเนาะ
ผาตอมใจ อืม เนี่ยแม่ดูข้างหลัง
อืมสวยมาก
สวย แต่จุดนี้คนก็จะเยอะเยอะหน่อย เพราะว่าขึ้นง่าย แม่
หิวข้าวทุกคนมาขนาดนี้เราต้องกินข้าวไข่เจียว พี่เขามีขายด้วยนะ
นี่ข้าวไข่เจียววันนี้ สั่งแล้วรอเดี๋ยวดูกันโฉมหน้าเป็นไง
นี่นะทุกคนเรามาสั่งน้ำสั่งชา อยากกิน นะคะทุกคนก็มีข้าวขายแล้วก็มีร้านสวัสดิการด้วยนะอันนี้ก็เป็นพวกชากาแฟ ก็เลยสั่งชาชาเขียวชาไทยอุดหนุนพี่ๆเขา
แม่ ที่นั่งกินข้าวเราวิว
เป็นแบบอะไรนะหย่อนขา
ใช่วิวสวยเกินไปแล้ว
หวาดเสียว
ดู ข้าวไข่เจียวต้องวิวสวยขนาดนี้ไหม
คนข้าวเรามาแล้วเป็นข้าวไข่เจียวนะคะ ถ้าเป็นวันเสาร์ที่คนจะเยอะนะพ่อคิวจะนานนิดนึง แต่เป็นร้านสวัสดิการของพี่ๆทหารนะคะ ซึ่งถ้าไม่อยากกินข้าวไข่เจียวอ่ะด้านล่าง ก่อนที่เราจะเข้ามาพ่ออยู่ซ้ายมือเลยนะ ก่อนที่จะขึ้นมาผา ก็จะมีกะเพรา แล้วก็จะมีข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วย มีร้านข้างล่างด้วย
ใช่งั้นเดี๋ยวพ่อเดินไปเอาข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยอุดหนุนอุดหนุน
<laughs> ใช่ค่ะ ซึ่งมันผาเนี่ยมันจะอยู่ไม่ไกลอ่ะ จอดรถแล้วเดินมาไม่กี่ก้าวที่บอกสบายมาก
โอเคงั้นขออนุญาตกินก่อน
ใช่ <laughs>
ไป
ไปทีนี้เราจะไปดูสวัสดิการอีกซีกหนึ่งว่ามีอะไรขายบ้าง
ใช่ ใช่ร้านค้าสวัสดิการเมื่อกี้ป้าเห็นบางห้องน้ำชาย
เห็นไหมทุกคนว่ามันไม่ไกลเนี่ยผาอยู่ข้างหลังนี่เองเดินไม่กี่ก้าวเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
นี่ไงสวัสดิการเต็มเลย
ไปดูสวัสดิการข้างล่างโอ้มีลูกชิ้นทอดด้วยโอ
ไปไปไป
้ ย นี่ไงทุกคนข้าวเหนียวหมูปิ้งที่บอกอ่ะ
เออไปไปเอา
โอ้โห เหนียวหมูปิ้งเห็นไหม
ปิ้ง เหนียวหมูปิ้งเอาเหนียวหมูปิ้งเอาหมูปิ้งให้พ่อหน่อย
อืมมีข้าวเหนียวหมูปิ้ง
พ่อเอาสี่
แล้วก็มีนี่ด้วยนะไส้กรอกด้วยร้อน
เออ
ขนมจีบก็มีนะคะ ลูกละห้าบาท
ๆโอ้มีขนมจีบด้วยดูผักพ่อจัดเต็ม
อืมเผลอไปต่อคิว
อืม
ข้าวไข่เจียวเข้าชั่วโมงหนึ่งเป็นไงล่ะ
อืมมากินนี่ต่อ
นะเอาให้พ่อเอาให้พ่อสามไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
พ่อสามไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่งค่ะเอาสี่ไม้เลย
คุณแม่ผักฟรี
ผักจัดเต็มมาก
เดี๋ยวแม่ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหแบบ
ของฟรีใจเย็นแม่
<laughs>
ผักฟรีก็แม่ต้องใจเย็น
ใช่ไหมดูพอแล้วเกรงใจพี่เขาขนาดเกรงใจ มีพริกด้วยอ่ะดูดิ
อ่ะอะไรนะแม่
ตรงเนี้ยก็มีเห็นไหมลูกชิ้นแบบหลายอย่างมากเลยมีเกี๊ยวมีไข่ลวกมีข้าวโพดคลุกเนย
หมูชิ้น อืม
มีเกี๊ยวนึ่งเกี๊ยวต้ม
อืม อืมมีกะเพรา
โหมี มีแพนเค้กด้วยแล้วก็มีข้าวราด
กะเพราหมูไก่เนื้อแม่มีกะเพราเนื้อด้วย
โหพริกน้ำปลาน่ากินมาก เนื้อกะเพรามีเยอะมากเลยอ่ะทุกคนทุกคน
เป็นไงมาม้าวันนี้เที่ยว
สนุกอีกแล้วสนุกทุกวันแหละ
<laughs> สองผามันแตกต่างนะผาแรกคือผาเดียวดายเป็นแบบธรรมชาติลมแรงวิวสวย
อืม
แล้วก็ส่วนผานี้เป็นไงแม่
อืม ก็สูงนะพอมองไปมันก็จะแบบแต่มันไม่เสียวเท่านั้น
อ่า
เพราะว่าด้วยความที่ไม่เสียวเพราะนั้นมันค่อยๆแบบลาดลงไปแล้วมีต้นไม้แต่อันนั้นจะเป็นแบบโอ้ไม่กล้ามอง
อืม
มันเป็นเหมือน ผาตัดไปเลยอ่ะพ่อ
ใช่ก็เหมือนเรามาผาเดียวดายปุ๊บพอขึ้นมาต่อเป็นผาตรอมใจก็จะมีร้านค้าสวัสดิการเนาะ
อืมให้
ก็ของขายเยอะมาก
ให้เลือกเอาเลยนะทุกคน
ใช่
ถ่ายให้ดูแล้วว่ามันมีช้อยตรงที่กินข้าวตรงไหนบ้าง
ใช่ ถ้ายังไงอยากให้พวกเราสองคนไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะถ้าชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับส่วนเทปนี้บ๊ายบายมาแม่กินกันนี่ซื้อมาเมื่อกี้หมูปิ้งหมูปิ้ง นี่นี่นี่ข้างๆข้างๆ <laughs> ไป ตอนนี้นะครับเราจะมาปั๊ม ตาปั๊มแรก ของพาสปอร์ตอุทยานกัน ในเขาใหญ่เลย เขาใหญ่เขาใหญ่เขาใหญ่อยู่ไหน
อ๋อ
เท่มาก
เป็นอันแรกเลยของสมุด ประเดิมประเดิม อ๋อ
นี่ก็ใส่ลายเซ็นด้วย
ลายเซ็นเป็นที่ระทึกเลย
ระลึก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไหนอวดสิ
แล้ว ลายแรก ล่าที่แรกแล้วเราก็จะไปที่ต่อ